ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูบ้านน้องลินอีกรอบหนึ่งเนาะ เลยมาดูห้องน้ำแล้วเนาะ ห้องน้ำเนาะ ต่อน้ำไปใส่แล้วเนาะ เออ แดดก็ฮ้อน ใช้ได้แล้วเนาะวันนี้เนาะ ฮะ เออ อ๋อ ต่อท่อน้ำไปใส่แล้ว มาดูห้องน้ำน้องลินเด้อ ครับ โอเค มาเบิ่งเนาะ ห้องน้ำ โอ้ โอเคเนาะ ห้องน้ำก็เสร็จแล้ว นั่น โอ้ย ห้องน้ำนี่ โอเค ใช้ได้แล้ว สวยเลย โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ร่วมส่งมาสมทบสร้างห้องน้ำให้น้องลินเนาะครับเนาะ ทางพี่ต้อยเยอรมัน แล้วก็พี่นิดแซ่ชัว แล้วก็มีทางพี่แต้วอเมริกานำครับ โอ้ ต้องปิดไว้ เดี๋ยวหมาเข้ามานอน
อยากเข้าห้องน้ำ
อยากเข้าห้องน้ำ เอ้า ตายแล้ว หมาอยากใสเลย โอเค ขอบคุณทั้งพี่ต้อยเยอรมัน พี่นิด พี่แต้วอเมริกานะครับเนาะ ที่ช่วยสมทบมาเนาะ ครับ แล้วก็มีพี่ตานะครับ สุภัตรานะครับ แซ่เตียนำนะครับเด้อ ครับผม โอเคแล้วครับ ใช้ได้เลยครับผม ผัวตัวไปโรงพยาบาลหมอเขาว่าใด
หมอเขาบอกว่าลองดูก่อน กลัวว่ามันจะเป็นเอ็น
อ๋อ สรุปไปเมื่อวานนี่บ่
จ้ะ แต่ว่าหมอก็ไม่กล้าฟันธงว่าเป็นกระดูกเนาะ กลัวว่าผ่าเข้าไปแล้วมันจะเจ็บฟรี
อ๋อ เดี๋ยวมันเจ็บฟรี
เอามาเอา
ให้มาเล่นเนาะ อ๋อ
กินยาไปแล้วยังไม่หายปวด
อ๋อ หมอเพิ่นให้ลองมา ลองเอายามาให้กินเบิ่ง
จ้ะ
สรุปก็เลย อ๋อ เอายามากินเบิ่ง เพิ่นว่าให้ลองเบิ่งจักเดือน
3 เดือนจ้ะ
3 เดือน อ๋อ เพิ่นก็เลยเอายามาลองกินเบิ่งเนาะ ดีกัน เออ
แต่หมอเขาก็ดูอยู่ว่ามันก็เหมือนอยู่ เหมือนกระดูกนะ แต่หมอก็ว่ามันยังไม่เคยมีเคสแบบนี้
อ๋อ ลองเอายามาเบิ่งก่อน ถ้าเกิดมันมีดี มันเผลอแล้วยังว่าเดี๋ยว
จ้ะ
เออ
วานนี่ค่ะ สามหมอผู้ใดเบิ่ง
สามหมอมาเบิ่ง
จ้ะ เพราะว่าหมอก็งง มันคือมีแบบนี้ได้หั่นนะ
เออ
ตอนแรกก็เข้าห้องหมออีกตัวนึง แล้วก็หมอก็ส่งไปเข้าห้องหมอพร พอจบจากหมอพร หมอพรก็ให้คำตอบไม่ได้ ก็ไปเข้าห้องหมอสถาพร
สามหมอบ่
แล้วสามหมอก็มานั่งคุยกันบัดเนี่ย
เออ
ว่าสิเอาแบบใดดีหะนะ
เออ
เพราะว่า เอ็กซเรย์ออกมาแล้วมันก็คืออยู่แต่กะ
คือกระดูกอยู่แต่บ่เคยเป็น
บ่ จ้ะ จ้ะมันบ่เคยมีที่ว่ามันสิมีแบบนี้อะนะบัดท่าอันออกกำลังกายบริหารนะคะสองท่าแล้วก็กินยาต่อ3
เออ
เดือน ถ้าบ่ดีก็ให้กลับไปเตางอย
อ๋อ เออ
แล้วเพิ่นสิเฮ็ดใหม่อีก
อ๋อเริ่มต้นใหม่
จ้ะ
อ๋อ
ตอนแรกเพิ่นว่าสินัดเข้าไปแล้ว บอกเพิ่นก็บ่อยากนัดก็ดอกแบบคนไข้โควิดมันหลาย
โควิดมันหลายเนาะแม้นบ่อยากให้เข้าไปหม้องนั้น แม่นอ๋อ
เพิ่นก็เลยให้กินยาไปเลยแล้วก็กลับไปเตางอยเด้อถ้าบ่ดี
อ๋อลองเบิ่ง3 เดือนถ้าบ่ดีเนี่ย ว่าไงคืออาการมันบ่ดีขึ้นเลยน่ะแล้วค่อยไปเตางอย
จ้ะ
อืมให้เพิ่นวิจัยให้เพิ่นเบิ่งให้อีกเทื่อนึงเนาะ
จ้ะเพิ่นก็สิเบิ่งอีกรอบหั้นนะตอนนี้ก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนแรกของหมอก่อน
อ๋อ แม่นเพราะบ่เคยเจอ
จ้ะหมอก็จนเอาสามหมอนะแล้ว <laughs> ให้ไปตรวจเรื่อยๆแบบนี้นะ
เออ
เพิ่นบอกว่ามันบ่มีเคสแบบนี้ที่บอกว่ากระดูกงอกแบบนี้นะ
เออเออ
แต่มันก็คือเบิ่งในอานะหั้นนะ
เออเบิ่งในอันเอ็กซเรย์น่ะคือ
จ้ะ
เออ
แต่เพิ่นก็บ่กล้าฟันธงไปว่าต้องผ่าแบบนี้นะเพราะว่า ยันผ่าเข้าไปแล้วบ่แม่นมันก็เจ็บฟรี
เออแม่นแม่นแม่น
หัว
เออ ก็เลยเอายาเพิ่นให้ยามาลองกินเบิ่งเนาะ
จ้ะ
แม่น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  ในนั้นน่ะเฮ้ยรักษาไปตามขั้นตอน
จ้ะ
คือว่าแหละเพิ่นก็ย้านเจ็บฟรี
เพิ่นก็บอกว่าอัน ก็พยายามเลี่ยง ดิมอย่าเฮ็ดเลี่ยงการ แบบทำงานแบบนี้นะ
อ๋อไอ้งานหนักพวกนี้บ่
จ้ะแต่มันก็เลี่ยง
บ่ได้
บ่ได้ก็รอแล้วเนาะเพราะว่า
เออเฮามันต้องกินต้องใช้บ่แม่นคนรวย
เราต้องกิน จ้ะ
เนาะบ่แม่นคนมีเงินเดือนบ่แม่นเว้าดอกบ่แม่นเว้าเพราะว่าบ่ต้องอันนี้เนาะบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้เฮาสิ จักสิเว้าได้เนาะ
จ้ะ
สิบ่ให้เฮาเฮ็ดงานเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
จ้ะ มันก็ต้องไปแหละ
เออ เออเฮ็ดงานหนักซั่นว่า
เพราะว่าเราก็ไปบ่ได้เด้บัดนี้
เออเอาเมื่อวานนี้เฮายกกระสอบเข้าเฮาก็ปวดหลังอีกแล้วอ้าวอีแล้วเนาะว่าสิบ่เฮ็ดไปก็ได้เฮ็ดมันก็ได้
จ้ะ
ขนาดเฮาอะเฮาก็จะได้เฮ็ดอ๋อ สรุปก็คือว่าหมอก็ให้ยามาเนาะเมื่อวานนี้
จ้ะ
เฮาว่าค้ำบ่มาวานเนี่ยประมาณจักโมง
เออค่ำบ่าย 3บ่าย 4
บ่าย 3บ่าย 4นะว่าเฮาว่าโอเคสงสัยบ่เจอเพิ่นแล้วว่าไปมาว่าสิมาเมื่อวานก็บ่เจอนี่ละว่า
จ้ะ
เพราะว่าหมอเพิ่นว่าเห็นไว้เฮ็ดห้องน้ำแล้วก็สิไป ผ่าเนาะที่แรกเพราะว่าหมอเตางอยเฮ็ดใบส่งตัวให้ผ่าแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อ
แต่หมอเพิ่นยังบ่อยากยันมันเจ็บฟรีอะนะพาเข้าไปแล้วหลังเทื่อบ่แม่นก็เลย
อืม เออ
คิดไปอีกด้านก็คือเป็นเอ็นก่อน
อืมแม่น
เป็น
แล้วมื้อนี้เดี๋ยวเพิ่นไปทางไหน
ไปพ่นหญ้าจ้ะ
<laughs> มันก็รีบบ่ได้เนาะแนวเฮามันต้องเฮ็ดการเฮ็ดงาน
จ้ะ เมื่อวานนี่เบิดเป็นพันแล้วจ้ะก็เลยไปแบบนี้ก่อน
ไปหาดูก่อน
จ้ะ
มันไปเฮ็ดของไผมื้อนี้
ของนางหนิง
รับจ้างบ่
จ้ะ
อ๋อเพิ่นเฮามือตะเลิดหรือเหมา
200จะไปแบบของไทยเดียวแบบนี้นะของไทยบ้าน
ของแต่เดียวต่างซอยเดียว
นี่นะ
อ๋อไอ้นี่ก็
จ้ะนอกจากมีคนทางบ้านกกอกมาเขาจ้างอีกก็อีกแบบนึงแบบนี้นะ
เนาะแม่นทางบนทางกกอกทางสะแวแกงนางโอเคอยู่ทางบนเนาะ
จ้ะ จ้ะ ทางเฮาก็จะเคยจ้างแบบนี้แบบนี้
ต่างอาศัยเดียวให้บ้านเฮา
จ้ะ
ต่างอาศัยเดียวซอยเดียว ไอ้บิวไปทางไหนมื้อนี้ไอ้บิว
ลงไปเหตุการณ์บ้าน
อ๋อไปการบ้านน้ำหมู่
จ้ะ
อ๋ออันนี้ก็เบ้าถึงก็มาเยี่ยมชมบ้านน้องลินเด้อบ้านน้องครับนี่ก็คือบ้านน้องลินนะครับแล้วประมาณนี้ครับ พอดีมื้อนี้ก็เลย ผ่านมาครับมาเยี่ยมเบิ่งมาถามข่าวว่าพอดีว่าแฟนเพิ่นว่าสิไปผ่าตัดโอเคว่าเป็นอะไรได้ผ่าบ่หรือบ่นะครับก็เลยมาคุยนะครับเนาะ ก็คือแม่บ้านเพิ่นนะครับเนาะ มื้อนั้น มีคุณสุภัตราแซ่เตี่ยเนาะเพิ่นโอนเงินมาซอย เฮ็ดห้องน้ำมาซื้อสังกะสีฮานีเนาะ พอดีบ่าวถิ่นก็เลยโอเคมันเหลือนะครับมันเหลือก็เลยโอเคบ่าวถิ่นสิให้เป็น <laughs> ก็ให้ ก็เลยพอดีว่าโอเคมันเหลือมา 1,500 พอดีว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่แล้วก็เลย มันก็มีแต่แนวยาเมื่อวานนี่ก็พอดีน้องลินเพิ่นก็เข้าโรงพยาบาลนะครับเนาะ พาแฟนเพิ่นไปนี่ก็ที่แรกว่าสิพาคือว่าแล้วก็เลย สรุปก็คือบ่ได้พาหมอก็วิจัยออกมาสันนิษฐานออกมาก็คือให้ลองกินยาเบื้องก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคพอดีคุณสุภัตรานะครับแชร์เตี้ยเพิ่นก็รวมสมทบมานะครับพอดีเงินมันเหลือนะครับบ่าวถิ่นก็เลยเอามาให้น้องครับ 1,500 บาทนะครับเด้อเป็นเงินทั้งหมดก็ 1,500 บาทนะครับเดี๋ยวบ่าวถิ่นจะให้น้องเพิ่นเก็บไว้เนาะใช้หรือไว้เพิ่นเอาไว้ซื้อสังกะสีเพราะว่าสังกะสีก็ยังหัวอยู่ครับทางในเฮือนน่ะเนาะโอเคเก็บไว้เพอเพิ่นก็ยังไปหาหมออยู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
1,500 บาทจากคุณสุภัตราหรือคุณตานะครับพี่ตานะครับเนาะ ครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณสุภัตตานะคะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการรุ่งเรือง
ครับ
เฮงเฮงเฮงไปตลอดค่ะ
ครับขอบคุณครับอันนี้ก็บ่าวถิ่นได้มามอบให้น้องเพิ่นเลยเด้อครับเด้อทั้งหมดก็ 1,500 บาทเนาะเพิ่นก็ยังใช้แม้แต่ไปโรงพยาบาลเนาะมันก็ยังต้องดูแล ร่างกายแต่ว่าน้องลินก็พามาแล้วก็น่าสิโอเคขึ้นแล้วเนาะ
ค่ะ
หมอนัดอีกเมื่อใดของ
บ่ได้นัดละค่ะ
วันนี้นัดแล้วโอเคเนาะตอนนี้ก็รอพักฟื้นให้แผลมันสนิทแล้วก็เนาะ
ค่ะ
โอเคก็คือสิเฮ็ดงานได้อยู่ดอก
ค่ะหมอบอกว่าประมาณเกี่ยวข้าวค่ะก็เลย
เกี่ยวข้าวพอดีเนาะ
ได้ค่ะ
ยังได้ลุยเนาะพอดีเลย
ค่ะ
แผลจักแผลนั่นที่ไปผ่านะ
สองแผลค่ะ
สองแผลเนาะไปผ่า ผ่าที่แรกนึกว่าเป็นไส้ติ่ง
ค่ะ
มันก็บ่แม่นไส้ติ่งหรอ
มันก็แม่นอยู่ค่ะ
ไส้ติ่งก็แม่น
ตอนแรกปวด ปวดไม่ตรงจุดจ้ะ แล้วหมอก็บอกว่าผ่าเปิดดู
ผ่าเปิดดู
จ้ะ จะผ่าไหม แต่เฮาเจ็บเนาะ เฮาผ่า พอผ่าเข้าไปก็เห็นไส้ติ่ง แล้วก็เห็นถุงน้ำดีมันรั่ว ก็เลยต้องผ่าสอง
อ๋อ ผ่าสองแผล สรุปก็เลยเป็นทั้งไส้ติ่ง เป็นทั้งถุงน้ำดี จ้ะ ถุงน้ำดีรั่วพร้อม
จ้ะ ในถุงน้ำดีก็มีเนื้องอกอีก
อ้าว ในถุงน้ำดีมีเนื้องอกอีกนะครับ แต่พอดีว่าโชคดีก็คือว่าเอาไปตรวจแล้วบ่ได้เป็นหยัง
ดีจ้ะ
เป็นเนื้อดี
จ้ะ
อ๋อ ก็เป็นโชคดีของน้องเพิ่นเนาะ จ้ะ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณสุภัตรานะครับ แซ่เตียนะครับ เด้อ ที่ส่งเงินมาสมทบให้น้องลินนำนะครับเนาะ อยู่ในรวมของโครงการเฮ็ดห้องน้ำ แต่ว่าพอดีเงินมันเหลือเนาะครับเนาะ บ่าวถินก็เลยมอบให้น้องเพิ่นนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับเด้อ ผ่านมาทางช่องของพี่แต้วอเมริกานำครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วลิน ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณบ่าวถินพร้อมเด้อจ้า กับบอลบอลออนทัวร์ด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ